บีบหัวใจภรรยาเอส กพงศ์เผยภาพสามีนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ลูกสาวเฝ้าพ่อไม่ห่างเลยค่ะ ว่าทราบกันดี ด้านแฟนๆต่างก็เป็นห่วงและคอยส่งกำลังใจให้โดยตลอดหลังจากพระเอกหนุ่มเอส กพงศ์และวูบหมดสติท่ามกลางงานอีเวนต์ซึ่งบีบหัวใจและบีบเป็นเลือดตั้งแต่เมื่อ 2566 ทางช่อง 7 และก่อนจะถูกนำตัวลงส่งพยาบาลก่อนหน้านี้ ได้มีการอัปเดตว่าเอส กพงศ์นั้นมีการตอบสนองในการรักษาที่ดีขึ้น แต่หลายๆคนก็ยังคงเป็นห่วงและคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา คริสติน่าและภรรยาของเอส กพงศ์นั้นก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดว่าดิฉันรู้ว่าหลายๆคนนั้นก็ต้องการทราบเกี่ยวกับอาการป่วยของเอสของอีฉันขอแจ้งว่าอาการของเขาก็ยังอยู่ในวิกฤตขึ้นวิกฤตและแพทย์ก็ยังต้องติดตามเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดและอีฉันก็พยายามและอัปเดตให้เร็วให้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ดิฉันก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับและทุกกำลังใจที่เรายังคงมีความหวังและขอให้คำอธิษฐานต่อไป และต่อมาทางด้านคริสติน่าภรรยาเอส กพงศ์ก็ได้อัปเดตอาการเผยในภาพล่าสุดในโรงพยาบาล และพระเอกหนุ่มก็ยังนอนอยู่ในรักษาตัวขึ้น และแต่ลูกสาวก็นั่งเฝ้าห่างข้างๆเตียงไม่ห่างเลยจ้า อย่างไรก็ตามส่งกำลังใจให้กับหนุ่มเอส กพงศ์หายไวๆส่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะจ๊ะขอบคุณภาพ